สวัสดีชาว Android ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผม มิสเตอร์ Q Android ที วี วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำให้ Google Chrome ของคุณ มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความลื่นไหลมากขึ้น แล้วก็มีความรวดเร็ว มีความราบรื่นมากขึ้นนั่นเอง และวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมาก โดยการตั้งค่าในแอปนี้นี่แหละ และก็ที่สำคัญคือไม่ต้องรูทด้วยนะครับ อ่า ดีมากเลย ซึ่งวิธีนี้ผมก็เอามาจากคุณ Jack KeyLimePie นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ YouTube Channel YouTube ของเขาไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งเขาสอนวิธีทำ แล้วผมก็เอามาแชร์ต่อนะครับ อ่า วิธีทำนั้นเป็นยังไงก็มาดูกันเลย ให้คุณเลือกมาตรงค้นหาหรือพิมพ์ ยู อาร์ แอล นะครับ กดเข้าไป แล้วก็พิมพ์ว่า Chrome Chrome แบบนี้ แล้วก็ slash fl นี่ครับ F L L F L A G S Chrome Flag นะครับ อืม ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย โอเค เมื่อถึงหน้าประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ไอ้พวกที่ผมตั้งค่าเนี่ย มันเป็นแค่การทดลองเท่านั้นนะครับ อ่า ถ้าบางเครื่องอะตั้งค่าตามผมก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ อืม เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีคืนค่าเริ่มต้นทีหลังนะครับ อืม โอเค เมื่อคุณจะตั้งค่าตามผม ให้คุณมากดจุดสามจุดบนก่อน อ่ะ แล้วก็เลือกที่ค้นหาในหน้าเว็บ แล้วก็พิมพ์ว่า try นะครับ T I L E S นะครับ try นี่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ให้พิมพ์ เอ้ย ให้เลือก ให้เลือกตรงเนี้ย กดตรงค่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ให้เลือก เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาบอกนะครับ คือ แรมที่มีขนาด ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ ถึง หนึ่ง กิก ให้เลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และก็ถ้าแรมของคุณอะอยู่ประมาณ สองถึงสี่ กิก ให้เลือกเป็น ห้าร้อยสิบสอง ถ้าแรมคุณ หก กิก ถึง แปด กิก ให้เลือกเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ อืม ไอ้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เนี่ย มันยังไม่มีนะครับ ไอ้ มันยังไม่มีแรมที่ขนาดถึง หก กิก หรือ แปด กิก นะครับ อืม ในมือถือในตอนเนี้ยยังไม่มีนะครับ อืม แต่ถ้ามีก็สามารถบอกได้ที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ โอเค สำหรับผม ผมจะเอา ห้าร้อยสิบสอง เพราะเครื่องของผมมีแรม สอง กิก นั่นเอง ผมก็จะเอา ห้าร้อยสิบสอง นะครับ โอเค กดเข้าไป แล้วก็ด้านล่างความสูงของ try เริ่มต้น นี่ก็เป็น ห้าร้อยสิบสอง เหมือนกัน ให้ตั้งค่าเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็คือ num raster num raster นะครับ โอเค นี่ครับ ก็อยู่ตรงนี้ จำนวนชุดข้อความ raster ให้คุณเลือกเป็นสี่นะครับ คือตอนนี้ผมตั้งค่ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้คุณเลือกเป็นสี่ โอเค ต่อไปก็เป็น experimental canvas experimental นะครับ แล้วก็ขีดด้วย อย่าลืมขีดนะครับ canvas นะครับ โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการไม่รวมกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ให้กดคำว่าเปิดการใช้งานไปนะครับ ปึ๊บ โอเค ก็จะขึ้นว่าปิดการใช้งาน ปิดการใช้งานนะครับ ก็คือคุณเปิดการใช้งานแล้วนั่นเอง โอเค ต่อไปก็คือ enable fast up unload นะครับ enable fast unload อืม E N A L เอ้ย มีตัวอะไรบ้างวะ นึกก่อนแป๊บนึง เอ่อ B L E เออ enable อย่าลืมขีดนะครับ อืม fast นี่ครับ fast unload นะครับ ให้กดตรงนี้เปิดการใช้งาน อ่า เปิดปุ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ smooth scrolling นะครับ S M O O T อ่ะ ตรงนี้นะครับ smooth scrolling นะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวได้อย่างนุ่มนวลนะครับ ก็คือเวลาคุณเลื่อนหน้าจอ เลื่อนดูเว็บต่างๆเนี่ย มันจะมีแบบ smooth นะครับ มันจะดูดี มันจะดูสวยงามนะครับ อืม มัน มันไม่กระตุกนั่นเองนะครับ ก็ให้เลือกเป็นเปิด เปิดใช้งานแล้ว อืม ให้เลือกไปเปิดใช้งานแล้วนะครับ อืม ก็วิธีตั้งค่าก็มีแค่นี้แหละครับ แค่เนี้ย เบราว์เซอร์ของคุณอะ เอ่อ Google Chrome ของคุณอะ ก็จะมีความเสถียร มีความลื่น มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นแล้วนะครับ และเมื่อคุณตั้งค่าแบบนี้เสร็จ อย่าเพิ่งออกจากแอปนะครับ หรือค้นหาเว็บ หรือดูเว็บ ให้คุณมากดตรงนี้ เปิดใช้งานใหม่เดี๋ยวนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งออกจากแอป มันก็จะเข้าให้ใหม่นะครับ โอเค อ่ะ ก็แค่นี้นะครับ มันก็จะตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคุณใช้งานไปสักพักหนึ่ง แล้วเกิดปัญหานะครับ เช่นแอปเด้ง แอปหลุด หรือมีปัญหาการโหลดหน้าเว็บ Error หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็อาจจะเป็นที่ตั้งค่าตามผมนะครับ วิธีการรีเซ็ตทั้งหมดเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย ก็อยู่แค่ตรงนี้เองนี่นะครับ รีเซ็ตทั้งหมดเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ให้กดเข้าไป มันก็จะรีเซ็ตทั้งหมดเลย ให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ สำหรับเครื่องที่มีปัญหานะครับ เวลาตั้งค่าตามผมแล้วมีปัญหาก็สามารถมากดตรงนี้ได้ ปึ๊บ แล้วก็กดเปิดใช้งานใหม่เดี๋ยวนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปกับผม มาจนจบ นะครับ อืม ก็อาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างก็ยังมือใหม่สมัครเล่นนะครับ ก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีไปเรื่อยๆ ก็ฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์คลิป แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถ Comment ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ บาย